เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติเจ้าตาเดียวให้ฟังนะก่อนนะคะ มีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 66 นะคะ ตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ได้ยินเสียงแมวนะคะ มาร้องอยู่หน้าประตูบ้านนะคะ เหมือนเคาะให้เปิดประตู เราก็เลยเปิดออกไปนะคะ ก็เห็นเจ้าตาเดียวกำลัง เลือดไหลนะคะ อยู่ที่ตา แล้วก็ร้อง ร้องเหมือนให้ช่วยนะคะ แล้วก็เลยทำแผลให้ แล้วก็มันก็เดินกลับไป แล้วก็เลยตะโกนบอกว่าถ้าอยากให้รักษาให้กลับมาอีกนะ ตอนเช้ามันมาจริงๆค่ะ ก็เลยป้อนอาหารมันอย่างนี้นะคะ ตามันก็น่าสงสารมากมันก็เจ็บปวดแล้วก็เหมือนจะหิวโซมาด้วยนะคะ
ตรงนี้มันแห้งอันน่าจะเป็นเลือดแต่ว่าเมื่อวันนั้นที่ล้างนี่
นี่เลยค่ะเลือดก็จะออกตาอยู่แบบนี้ค่ะก็เลย
อยู่ด้วยกันก็อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวจะพาไปหาหมอ
สงสารนะคะ ปกติที่บ้านนะคะ จะไม่เลี้ยงสัตว์ใดๆเลยนะคะ เพราะว่า คนที่บ้านเป็นหอบนะคะ แล้วก็มีเด็กไม่อยากให้เลี้ยงเพราะว่าเป็นภาระ โดยเฉพาะแมวก็ไม่ได้คิดจะอยากจะเลี้ยงเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็น มันก็ยอมให้จับให้ดูแลมันทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลย ตัดสินใจพาไปหาหมอนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเจ็บมากก็สงสารมันนะคะ ก็เลย พามันไปก็ลองจับ มันก็ยอมไปแต่โดยดีนะคะ ก็เข้าตะกร้าอะไรก็ไม่ได้โวยวายอะไรมากนะ
ก็ต้องดูแลมันต่อนะคะ ก็ล้างแผลทำความสะอาดให้มันทาเบตาดีนไปก่อนนะคะ
ทำให้เป็นที่หลับที่นอนคนห้ามขึ้นห้ามเข้าเข้าใจไหมอยู่ข้างนอกเดินอะไรได้ขับถ่ายให้ที่เขาทางแต่มาถ่ายบนบ้านนี่เรียราดรู้เรื่องไหมจะอยู่ด้วยกันนะ
แล้วก็วันหลังก็ไปใหม่นะคะคุณหมอก็แนะนำว่า ต้องผ่าตัดนะคะ คว้านเอาลูกตาออกนะคะเพราะว่าลูกตาไม่สามารถจะรักษาได้แล้วนะคะ
มาจากไหนทำไมถึงรุนแรง มาผ่าตัดได้
เพราะว่าแผลลึกมากนะคะ แล้วก็เอาน้องไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ พอตอนเย็นนะคะ คุณหมอก็โทรมาบอกว่า ให้มารับน้องนะคะ เพราะว่า น้องปวดมากร้องตลอด คุณหมอเลยสงสารก็เลยผ่าตัดให้ก่อนนะคะ แล้วคุณหมอก็แนะนำวิธีการดูแลรักษานะคะว่าต้องดูแลยังไงนะคะ คุณหมอบอกว่าคุณหมอแถมฟรีนะคะ ทำหมันให้น้องด้วยเลยนะคะ เพราะว่า น้องจะได้ไม่ไปดื้อข้างนอกบ้านนะคะ จะได้ไม่ไปกัดกันกับตัวอื่นอีกนะคะ ก็ ให้ดูแลแผล แนะนำให้ดูแลแผล แล้วก็ให้กลับมาตัดใหม่อีก 7 วันนะคะ ค่อยกลับมาตัดใหม่ที่ทำหมันให้น้องนะคะ น้องก็ร้องมาก คุณหมอบอกว่าน้องปวดมาก จนแบบหมอทนไม่ได้สงสารมาก ก็เลยต้องทำให้ก่อน แล้วก็น้องตอนนี้ก็ยังมึนๆยาอยู่นะคะ น่าสงสารมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะกัดกันกับแมว เพราะว่าที่บ้านเห็นมีแมวจรมา3ตัว มีตัวผู้2ตัวก็น่าจะเป็นตัวนี้เหมือนจะแย่งตัวเมียกันนะคะ แต่อีกตัวนั้นใหญ่ตัวใหญ่ก็เลยสู้เขาไม่ได้นะคะ เจ้าตาเดียวก็เลยได้รับบาดเจ็บมาให้เราช่วยแบบนี้นะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็หิวมากเลยค่ะ แต่ก็ยัง มึนๆยาสลบอยู่นะคะ ก็เอาขนมแมวเลียให้ทานนะคะ มันก็เลียกินอยู่นะคะ แต่ก็ยัง ไม่ดีฟื้นตัวง่ายนะคะ พอตกกลางคืนนะคะ เจ้าแมวตัวที่เป็นคู่อริกันก็ตามมากะไล่กัดอีกนะคะ ปรากฏว่าคืนนั้นนอนเฝ้าแมวกันนะคะ ต้องเอาแมวเข้าห้องแล้วก็ปิดหาที่ล็อกให้อย่างดีนะคะ เจ้าตาเดียวน่าสงสารมากเลยค่ะ
เอาใส่ถ้วยมาหน่อยน้องเฟิร์นเอ้ย
ตาหายแล้วนะครับ บอกที ตาผมแห้งแล้วนะ ไหน ดูใกล้ๆสิ กินอาหารได้อร่อยอร่อย ตัวน้ำหนักขึ้นแล้ว ไม่ดื้อ บอกว่าไม่ให้ขึ้นโซฟาก็ไม่ขึ้น บอกให้ขี้ใส่กระบะทรายก็ขี้ อยากอยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวล้างแผลให้นะ เดี๋ยวกินยาอีก2 วัน ก็หายแล้ว ไหน ขอดูชัดๆหน่อย หล่อนะเนี่ยเราเนี่ย หล่อนะเนี่ย
ใช่แล้วแม่
มีความสุขมากเลยนะ ฮะ โอ้โห กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน สบายเลย
เฮ้ย
ผมหล่อไหมครับ หล่อจังเลย อาบน้ำแล้ว ตัวอ้วนขึ้นแล้ว กินเก่งมาก